สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ ขอขอแสดงความดีใจกับเอ่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นถึกเนาะพี่น้องเนาะ ผู้จังหนึ่งเพิ่นตามเลขสามสูตรสามตัวนั่งบ่ต้องเสียใจเด้อค่ะนั่งเว้ามาแต่ผัดใดว่า สูตรของนางเบิ้ลหามนางตัดทิมหมด ค่ะ ตัดทิมหมดสูตรของนางบ่เข้าเด้อค่ะบ่เข้าเพราะว่านางตัดเบิ้ลตัดหามออกหมดเป็นที่ทราบกันดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเสียใจกับงวดนี้ งวดหน้าเนี่ยมันบ่กล้าเบิ้ลแล้วก็บ่กล้าหามอีกดอกค่ะสามตัวน่ะเนาะแต่ว่าเลขแม่ย่าเฮาแม่ย่าไพลีเข้าเต็มๆเด้อค่ะศูนย์เก้าเด้อพี่น้อง เลขปู่ย่าสวนธรรมงวดนี้เข้าหมดทุกแทบทุกท่านเลยค่ะ เนาะค่ะเนาะนี่คือหลักฐานเนาะแม่ย่าไพรีเพิ่นให้ศูนย์เก้าเต็มๆเลขล่างค่ะพี่น้อง น่ะปู่ย่าสวนธรรมศูนย์เก้าเต็มๆบัดนี้ก็มาค่ะบัดนี้ มาแม่ย่าแม่ย่าเขียวอ่อนค่ะ ย่าสวนธรรมของเพิ่นก็ถึกเด้อค่ะพี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์เก้านี่ก็ถือว่าถึกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าก็ถือว่าถึกเด้อพี่น้องแม่ย่าเฮาโอ้ยปู่ย่าเขา พี่น้องเอ้ยเขา หมดทุกปู่ทุกย่าเลยโทษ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 นางว่าแล้วนางก็สงสัยอยู่ตั้งแต่เมื่อตอนนั้นเนาะว่า ป๊าดคือเพิ่นนั่นคือให้แต่ศูนย์เก้า เก้าศูนย์แต่นั้นเนาะแม่เนาะพี่น้องเนาะนี่คือหลักฐานการลง ให้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามันนี่ก็จะได้เบิ่งกันค่ะอันนี้เลขเลขปู่ย่าเด้อค่ะเด้อ ปู่ย่าสวนธรรมค่ะ แม่ย่าไพลี่ก็เข้าแม่ย่าเขียวอ่อนก็เข้าอาม่าก็เข้าบานนี้พี่น้อง เอาตกใจหมดโอ้ย อาม่าก็เข้าเด้อพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อค่ะอาม่าเข้า อาม่าก็เข้าศูนย์เก้าอีกแล้วพี่น้อง อาม่าก็เข้าศูนย์เก้าค่ะ เต็มเต็มพี่น้องเอาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นะ ปู่ย่าสวนธรรมเข้าเต็มเต็มเลยค่ะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อบัดนี้ นะพุ่นละ พระอาจารย์เพิ่นก็สิเซามีแฮงจักมือสองมือเพิ่นก็จังค่อยสิลงธรรมให้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ปู่ย่าเข้าเต็มเต็มเลยโอ้ย จะได้มีแนวอันเลี้ยงเพิ่นถวายเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยปานนี้ไอ้ ไอ้หยังก็เพิ่นเอิ้นอัน จัดอัน ผลไม้เก้าอย่างให้เพิ่นค่ะ งวดนี้ปู่ย่าสวนธรรม เข้าเต็มเต็ม ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าล่าง เข้า เข้าทุกปู่เข้าทุกย่าเลยค่ะ เข้าทุกแม่ย่าเลยจ้า งวดนี้ปู่ย่าสวนธรรม สุดยอด แตกสะทราย ศูนย์เก้าเข้าเต็มเต็ม เข้าเต็มเต็มเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมตามต่อเด้อจ้า แม่ย่าบังบทกับเขาเด้อพี่น้อง แม่ย่าบังบทก็เข้าเต็มเต็ม ฮ่าโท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 สาธุเด้อพ่อปู่แม่ย่าผู้ใดถือก็อย่าลืมเด้อเฮาซอยกันอ่าน้ำน้ำมามาปักเผาเก้าลูกน้ำเขียวน้ำแดงย่างละเก้าขวด บายสีหนึ่งคู่ ว่าก็บ่แม่นสิหกคู่ปติสามสารเพิ่นเนาะแล้วก็ มีอิหยังอีกล่ะมีไอ้ อิหยังอีกเพิ่นสิบอกดอกเนาะ ก็จะได้ จัดให้เพิ่นล่ะพี่น้องเอ้ยปู่องค์อาจย่าดอกไม้ก็เข้าเต็มๆเด้อพี่น้อง อืม ปู่ศรีสุโธก็เข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อจ้ะ โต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 ปู่เจ๊กก็เข้าเด้อพี่น้อง ปู่เจ๊กก็เข้าศูนย์เก้าเต็มๆจ้ะ ปู่สามแปดก็เข้าพี่น้องศูนย์เก้าเต็มเต็ม จ้ะปู่สามแปดก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ หนึ่งมิถุนาเนาะ ค่ะพี่น้องเลขที่ออก เนาะนี่เนาะ บาดนี้เฮาก็มาเบิ่งสูตรสาวดำเด้อบัดนี้พี่น้อง ปูเลขปูยาเข้าไปมีมีมีเลขปูยาหมดทั้งท่านทั้งทุกทุกท่านนี่ก็คือสิบสิบสองสิบสองปูยาก็คือ เนาะมีสิบสองท่านเด้อค่ะมีสิบสองปูทั้งปูทั้งยาสิบสองมียาแม่ยาสีดาจันทร์บ่เข้ากับตาเกี้ยงบ่เข้านอกนั้นเข้าหมดค่ะพี่น้องนี่คือเลขออกมือนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือเลขออกมือนี้บัดนี้เฮามาเบิ่งสูตร สี่ตัว มาครบสามตัวบนงวดนี้สามตัวบ่มาเด้ค่ะแต่ว่าศูนย์เก้าแตกกระจายเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อมันเด้อปะนี่เด้อนี่ค่ะสูตรสาวดำค่ะคันออกเบิ้ลออกหามนั่งบ่เสียใจค่ะ ออกเบิ้ลออกหามไม่เสียใจค่ะเพราะว่านั่งบ่นั่นอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นางบอกอยู่แล้วว่าคันออกเบิ้ลออกหามบ่เสียใจเลยนางตัดถิ่มหมดอ้าวนี่ค่ะ เข้าศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ มาบัดนี้ก็อีกสูตรหนึ่งค่ะสูตรที่สิบเข้าศูนย์เก้าสูตรที่หกโอ้ยสูตรที่เก้าก็เข้าศูนย์เก้าค่ะเอา เอาปากกาคนละปากกาอีละนั่งก็ได้ นี่เด้อค่ะเด้อสูตรของสาวดำเด้อค่ะ สูตรสีเด้อเพิ่นเอามาศูนย์เก้าเด้อพี่น้อง บาดนี้ก็มาอีกสูตรที่หกบัดนี้ สูตรที่หกก็เข้า ศูนย์เก้าเต็มๆกับพี่น้องนี่เด้อ สูตรที่หกค่ะ บาดนี้ก็มาอาจารย์พลกทมค่ะพี่น้องอาจารย์พลกทมก็เข้าเด้องวดนี้ เก้าศูนย์กับศูนย์เก้าอันเดียวกันเนาะอืม บาดนี้เลขที่พ่อแต้มเพิ่นสรุปให้กับเขาเด้อพี่น้องศูนย์เก้า ที่พ่อแต้มเพิ่นสรุปให้เนาะ อ่ะก็เขา ค่ะบาดนี้เลขที่นั่ง เลขที่นั่งสรุปให้กับเขาเด้อพี่น้องนี่ค่ะ เลขที่นั่งสรุปให้กับเขา เขาเก้าศูนย์เก้าเต็มเต็มค่ะ อันนี้เลขปูสี่ศูนย์กับเขา พี่น้องปูสี่ศูนย์เพิ่นกับเขาสองเจ็ดเด้อพี่น้องปูสี่ศูนย์ เขาสองเจ็ดกับปูสี่ศูนย์เขาสองเจ็ดเด้อพี่น้อง แม่สมุทรปราการกับเขาเด้อพี่น้องเขาศูนย์เก้ากับแม่สมุทรปราการ ค่ะ เอาละเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ก็มา มาอ่า แม่แหล่ค่ะแม่แหล่เพิ่นกับเขาค่ะ เจ็ดสองค่ะพี่น้องแม่แหล่เขาเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อ แม่แหล่เขาเต็มเต็มเจ็ดสองค่ะบ่ต้องกลับพี่น้อง เจ็ดสองบ่ต้องกลับเลยพี่น้อง เอ้ยเขาเต็มเต็มมีแต่ภูเขามีแต่ภูเขาพี่น้องไอ้ปู่ย่าเฮาเขาหมดเลยพี่น้องเด้อ ปู่ย่าเฮาเขาเต็มเต็มเขาเมื่อ มีบ่เขาอ่าของยายเกี้ยงกับของแม่ย่าศรีดาจันบ่เขาเด้อพี่น้อง ค่ะ นี่กันเนาะพี่น้องเนาะอ่าเขาเฮาก็ว่าเขาบ่เขาก็ว่าบ่เขาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตามต่อเนาะพี่น้องเด้อสูตรสาวดำอ่าบ่ถือว่าหลุดเด้อพี่น้องเพราะว่าคันคันคันออกเบิ้ลออกหามนี่บ่ถืออยู่แล้วเพราะนางบอกไว้แล้วว่าถ้าออกเบิ้ลออกหามบ่มีถือเพราะว่านางตัดถิ่มหมด อ่างวดหน้า ก็เปิดสิบ่กล้าหามกล้าเบิ้ลอีกดอกที่เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ให้กำลังแรงใจนางเด้อพี่น้องเอ้ยเลขปู่ย่าเฮาเข้า บ่แม่นทั้งปู่ทั้งย่าบ่แม่นแปดแปดท่านบ่กับแปดปู่ปู่กับย่าน่ะ เนาะค่ะเนาะสวนธรรมน่ะเข้าบ่เข้าแค่สองท่านเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮาก็สิได้เลี้ยงเพิ่นเด้บัดนี้พี่น้องป้องไปผู้ใดถือ เอฟ ซี ผู้ใดถือก็ ปัจจัยส่งมาอั่นบัญชีแม่สาวดำแม่นเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสิได้เลี้ยงเพิ่นเด้อบาดนี้ สิได้อันเลี้ยงอัน ถวายผลไม้เก้าอย่างค่ะ แล้วก็ไอ้มะพร้าว เก้าหน่วย น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มอย่างละเก้าหน่วยเอ้ยเอ้ยอย่างละเก้าขวด <laughs> อย่างละเก้าขวดแล้วก็ อีหยังน่ะดอกไม้ธูปเทียน จังนั้นจังจังเคยเลี้ยงเพิ่นนั่นล่ะค่ะเที่ยวก่อนจำได้บ่ค่ะเมื่อว่างหลายหลายงวดมาแล้วล่ะที่ถือ บ่มีผู้ใดโอนโอนเงินมาให้นางนางบ่มีเงินแก้ไอ้บ่มีเงินแก้บนเพิ่นหรือว่าแต่ว่าถวายไอ้ บายศรีแล้วก็ถวายทุกอย่างที่นางเว้าไปนี่ล่ะ ก็บ่ได้ถวายเพิ่นพี่น้องคันผู้ใดมีโชคสิส่งมาบัดนางบอกบัญชีเพิ่นเลยเนาะ กสิกรไทย ค่ะ ศูนย์สามแปด แปดศูนย์ห้า แปดเจ็ดสามศูนย์ค่ะพี่น้อง ให้ส่งมาบัญชีนี้เด้อพี่น้องเอ้ยคันมีเงินนางก็จังสิมีได้ไปนั่นเด้อพี่น้อง สิได้ไปเลี้ยงปู่กับย่าค่ะ อยู่สวนธรรมพู้นล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หมายเลขบัญชีเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะ กสิกรค่ะพี่น้องธนาคารกสิกร ศูนย์สามแปด แปดศูนย์ห้า แปดเจ็ดสามศูนย์เนาะพี่น้องเนาะอ่าทำให้คนโชคดีคันมีปัจจัยมากนะจังจังจะได้ไปจัดเลี้ยงเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย จัดเลี้ยงจัดถวายปู่ย่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอทุกขอทุกคนโชคดีต่องวดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับพ่อปู่สามแปดแปดเพิ่นก็จังสิได้ ก็สิได้ไอ้นั่นก็ก็สิได้ไอ้ โอ้มือมือมือใดน้อมือวังงวดที่ผ่านมานี่ล่ะงวดนี้ล่ะเพิ่นบอกว่าอยากได้เครื่อง ตัดหญ้าคันมีปัจเครื่องตัดหญ้าก็สิประมาณ สามพัน สี่พัน นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าว่าคันมีปัจจัยดอกว่าเพิ่นว่าคันแม่นคันแม่นอันเด็กเข้าซั่นดอกเพิ่นก็จังว่าค่อยมีปัจจัยจังสิได้เพิ่นสิตัด อ่าวัดที่วัดถ้ำนาคานั่นล่ะค่ะตัดหญ้าตัด อิหยังที่มันขึ้นรกเต็มนั่นล่ะจ้ะเพิ่นนางเพิ่นเว้าจั่งซี้นางก็เว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ส่วนของเฮาที่จะมาเลี้ยงอั่นปู่แม่ย่าพ่อปู่แม่ย่าอยู่สวนธรรมนั่นก็มีสามศาลนำกันล่ะพี่น้อง ศาลปู่องค์อาจย่าดอกไม้แล้วก็ศาลแม่ย่าไพลีแล้วก็ ที่ในศาลาสวนธรรมนั่นล่ะค่ะ ในศาลาสวนธรรมก็คือปู่พ่อปู่สวงเทวดาเดินดินกับปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ขอให้งวดหน้าก็ขอให้เขาเต็มๆอีกเด้อปู่ย่าเอ้ยขอให้เขาเต็มๆเด้องวดหน้าสำหรับงวดนี้ก็ฟังเบิ่งกันแล้วเนาะมีหลักฐานชัดเจนนางเอาให้เบิ่งเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อตามต่องวดหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้เนาะขอได้รับความขอบคุณจากเย็นจิตพอทีวีขอบคุณและสวัสดีจ้า